ก็ถือขากล้องมาด้วยเอ้ย
มีอะไรมาเนาะช่างโคกนี่
จะตั้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ไหน
กิน
ที่หนูบอกได้หัวคิดเหรอนี่เพิ่งจะโหลดเนี่ยยังไม่ได้ตั้งเลย
จะตั้งวัน
มีกับทีม
ยังไม่ได้ตั้งหนูจะตั้งว่า อ่าได้
ไปทำอะไรล่ะ
ครัวคนใหม่อะไรก็ว่าไปไง
เอาวิวทำลาบบ่
ไม่ค่ะนี่ยำแหนม
อ๋อยำแหนมโอ้นึกว่าจะลาบ เอ้าแล้ววันนี้ทำอะไรครับผม
ไม่ได้ให้เติม
แอนแอนทำครับ
อ๋อเอสเอ็นเอสเอ็นทำผัดผักบุ้งบ่
ใหม่แล้ว
โอ้ ผัดผักบุ้งไฟแรง อืมอ่ะทีมนี้กินก่อน อ่ะทีมทีมสองก็จะอยู่ฝั่งโน้น
เดี๋ยวช่างโคกก็จะกินข้าวไม่แซ่บแล้ว
เออกล้องเยอะ
โอ้
อย่ายกช้ำข้าวหนีนะ
เราน่ะจะยกกล้องนี้ เราไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่าย
โอ้ย
ถ่ายนิดหน่อย ถ่ายนิดหน่อย
ถ่ายนิดหน่อยนะขออนุญาตนิดหน่อย
เราจะได้รู้ว่าเรากินข้าวด้วยกัน
เอ
เออ เอฟ ซี เขาจะได้รู้
ก็มีเป็นหมู่กันเนาะ
เดี๋ยวให้เขากินก่อนก็ได้เรากินทีหลัง
เออเอา
เอายังไม่ได้กินบอก
ยังย่าเยอะยังไม่มีใครกินเลย มีแต่สามคนเอดมินเนี่ย
นึกว่า
แม่ถ้ากินข้าวเหนียว
มาช่างโคกเดี๋ยวสา
ต้องโคกินข้าวเหนียว
บอกว่าข้าวเหนียวอยู่บ่
ถ้
ถ้าว่าอันนั้นข้าวเจ้าก็ได้ยันว่าเป็นลูกข้าวเจ้า
ดูดิยะ
เออเขาไป
ดูดูเต๋อทำกับข้าว
เจ้าขี่ผ่าน
ฮะ
หยอดงาม
เต๋อทำกับข้าวเหรอ
ใช่เต๋อทำกับข้าวดูดิ
โอ้
ไปเก็บมาเมื่อเช้านี่
ไปเก็บที่เลยเครื่องเหรอหลายบ่
ตอนแรกตอนแรกให้พักพักคณะ
ตอนเช้ากับผัดพัฒนา
แต่ต้นใหญ่ๆอวบๆมาเลยเด้อคณะ
ข้าวน่ากินมากเลย
แค่ต้นเดียวก็ผัดได้กินทั้งบ้านแล้วนะป้าที่บ้านนะ
ลาบแหนมหมูยำแหนม
หามุมก่อนนะ
ยำแหนม
พี่เสือกินข้าว
ครับ
มาเด้อ เด้อ
เดินทาง แม่พีเดินทางไปไหนเนาะคลิปเด้งมา
เหรอ
อืม
แม่พีบอก
เคยกินแล้ว
อ๋อ
สองคนเขากินแต่เราเพิ่งทำคลิปเสร็จ
อุ้ย
ใครตั้งโต๊ะให้กินข้าวกลางแจ้ง
อะไร
แดงแบบ
เออแดดเต็มๆเลย
กินทานมาเลยเธอเนาะ โคกว้าวชั่วโมงนึง
เอาว่าแม่กินแล้วแล้วเนาะ
อากาศอีกมุมหนึ่งอ่ะส่วนเราก็มุมนี้นะคะท่านผู้ชม นี่พวกเราก็มุมนี้จ้ะ
แม่มี
แดดเริ่มมาแล้วเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ เราจะกินข้าว
มาไปที่บ้านมา
แดดจะลำบากแล้ว
แปดไร่แล้ว
จะมีอยู่สองมุมนะวันนี้
ดูแล้วสิ
เตยยำแหนมใส่น้ำปลาร้าด้วยนะแซ่บหลาย เออ ดูดู
แหนมใส่ลูกป้าปลาร้านัว
เออ
มาสิลูก
อ่ะปดาเร็วๆปดา
โอ้
โอ้ยวันนี้
มาแล้ว
มาเร็ว
เอาเข่าก้นแหม่เขาให้เอิ้นรวมวง
ตาชา
คนงามก่อนเตอได้จ้ะ
กินแล้ว
เตยกินแล้ว
แอนอาจจะทำน้ำพริกบ่
นี่มะเขือป้า
อย่างยานไม่ได้
เรียกอะไรซุปมะเขือบ่
มะเขือเด้อ
ชากับหมู
มาเด้อเสด็จนี้
ไปแม่เสด็จน้องเออแล้วนะ
มันไม่มีที่นั่งแล้วแดดมันเต็มเดี๋ยวจะมานั่งตรงนี้
เอามันมันยังมาตายป่ะ
แดดมันมาแล้ว
นั่งตรงแดด
นี่ไงป้าที่บ้านก็ให้บอกว่านั่งกินมุมนี้
อืมมีหลายมุม
เด้อผักนะเด้อพี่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 
นั่งถูกที่
ผักเป็นถาดเลย
เฮ้ยอยากแล้วดำแล้ว
วิตามินกินมุมนี้นะคะตรงนั้นมุมเขาแดดป้าที่บ้านบอกให้กินมุมนี้เรา
ไปแล้วแสงสว่างก็มู
เออขาวอีได้นี่
ขาวก็มูคนอื่นในงูแล้วจะมีชื่อบิ๊กบังนะ
พ้นได้
ขยับขยับเข้ามา
เยอะไปเรื่อย
มาพี่ป้อมกินข้าวก่อน
ป้ามีข้าวป่ะก่อนเดินทางหนูไปนั่งกับพี่แอนก็ได้
เด้ออย่าอายเด้อ
ข้าวค่ะ
หลานเด้อ
ย่า
ว่าเป็นนัก
ฟักทองอร่อยมากเลย
นึกภาพเหตุการณ์วันเสาร์
ก็เลยว่าของพ่อมันเป็นยังไง
มีแอดมินแอนมาอีกคน
เตียลงสารวันตีรง
แอดมินห้าคนเลยนะ
เป็นดูเป็นครั้งแรก
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะเดินตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอมนั่นนะ
ๆหลังก่อนนะครับก่อนที่จะไป
ซุปมะเขือ
เออ
จะนั่งตรงไหนที่ชี้จุดนั่งให้ก่อนมันแดดร้อน
อ่ะเมื่อวานคือบอ
เขามาส่งหลังจุดจีนมันหนีท่าน
เราต้องปังแล้วเนี่ย
มือนี่นะเคยเป็นอันป้าเลยจะบอกไม่มีเสื้อสีชมพูป้าก็เลยเอาดอกไม้สีชมพู
สีชมพู
ใส่สีแดงวันนี้น่ะโอ้จะได้ไปเปลี่ยน
เออ วันนี้วันตรุษจีนนะ ใครใส่เสื้อสีแดงออกนอกบ้านก็จะได้ แตะยะ
แตะแตะอะ
แตะอัง
เปาไม่ใช่แตะเอียะ
เอาจริง
หมายถึงว่าใส่ไปรับทรัพย์ใช่ไหม
ๆ ใช่ คนจีนเขาถือ คนจีนเขาชอบใส่เสื้อสีแดง
ซ่องหนา
หวานหลบแดด
โมแมนมันหนีไม่ดาบ่
ของข่อยวิทย์พอดีของข่อยวิทย์
เจ้า มันบ่เหมาะนะเขาจะไปใช้ดอกไม้สองขาจะไปนั่ง
เราเขาไม่รู้จักเราแล้วทุกวัน
เขาก็หลีแล้ว
แต่
ที่มันมีคนนั่งเต็มนะข่อยก็เลย
ถึงเลยมันนั่งเลย
มันว่าง
นะวันนี้
ขาก็จะไปไอ้มิ่งขาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงกินข้าว
เราตั้งแต่ลูกเขามาเขาลืมเราแล้ว
เออ
ไม่ได้ลืมแต่ไปทำพูนหน้าที่วันนี้น่ะหอพระ
แม้ขนาดกินข้าวเขายังไม่กินกับเราเลยดู
เอ้าก็มากินน้ำลูกน้ำหลานนี่เนาะ
ป้าแตนถามว่าแอดมินค่อยไปไหนต้องถามต่อว่าใครเพราะตอนนี้มีห้าคน
ใครมีห้าใครมีห้าคน
หาใครติต้องระบุด้วย
เออ
ไข่เขาคั่วน้ำเลย
ได้ข่าวว่า
อยากแบบแห้งๆไง
ได้เขาเยอะเนี่ย
ต้องมีน้ำเยอะ
นี่แต่
ค่อยก็กินเจ้าแล้ว
แล้วเขาถ่ายคลิปเล็กน้อยเขาเขาถ่ายคลิป
อืมเขากินแล้วถ่ายคลิปพร้อมกินพร้อม มีความสุข
มีงานที่จะเอา
กินไหมกง
โคกเอ้ย
โค้กก่อนเด้อดูหน้าโค้กก่อน
โคกเอ้ย
ย่าดูหน้าโค้กก่อน
นั่นเจอแล้วโคกเอ้ย ละเลยแล้วมาอยู่เดวงยูทูบ
นี่แหละ ดังไปทั่วโลก
ต้องชินนะโค้กนะต้องชินแล้ว
ไปอ่ะ คือบอกเสือ
ป้าไปหาเลาะล้าหาน้ำยาปูนปั้นมา
อันน้ำยาอยู่นี่ไงไม่ใส่ช่วงข้าวเลยบ่เนี่ย
อืม
มีอยู่บ่เพราะว่าจะหาน้ำยาให้น่ะสาม
เห็นย่าบอกว่าเจออยู่ตรงไหน
จะจ้างสิเมื่อแล้ว
ครัวไม่ดาไง มีไหม ถังถังขาวๆอ่ะ
บัตรไปหามาใช้ให้ใช้ชั่วคราวรอป้าก่อน
อืม
วิวเนี่ยหลังนะเขาหลังเขาเห็น
วิวเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อะไรมาดามดามวันนี้พลายเนี่ยลูลูลาล่าบอกวันนี้นะมาดา ผ่านมาแน่
ไม่ได้
ผ่านมาแน่
สีเงินแล้วก็สีเหลืองสีทองเขาเลย
พี่พี่พี่ได้ปะ
ป้าเห็นถึงตกใจ
โซวเปลี่ยนไปวะ
กันหล่อนลิตรนึงลิตรบ่
จะได้มีเสียงหัวเราะ
ป้าเอาทางประมาณนี้ กันหล่อนนึงกันหล่อนนึง